ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็ยังอยู่ที่ RCR นะคะรุ่งเจริญฟาร์มนะคะอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมคะจะพาท่านผู้ชมมาดู การจัดการฟาร์มของ RCR นะคะรุ่งเจริญฟาร์มว่าเขามีการจัดการฟาร์มยังไง มีการ เลี้ยงดูแบบไหนนะคะเจ็ดปีที่ผ่านมานะคะพี่โยเขา ทำอะไรบ้างจัดการยังไงแบ่งโซนแบบไหนจัดการยังไงให้วัวมีสุขภาพที่ดีนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่โยกันเลยค่ะพี่โยคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอ่ะแล้วสำหรับคลิปนี้เนาะเราจะไปพูดถึงในเรื่องการจัดการฟาร์มของของ
ครับ ครับ
RCR พร้อมด้วยเราจะไปดูบรรยากาศของที่นี่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับ ได้เลย ครับ
ค่ะอ่าเราดูที่คอกแรก
คอกแรกนะครับ โซนนี้นะครับ คอกนี้เลยจะเป็นคอกวัวตั้งท้องทั้งหมด
อ่า
นะครับ
ค่ะ
โดยวัวตั้งท้องทั้งหมดจะสังเกตพื้นที่ของผมคือ มันเป็นหุบลงไปเลย
อ่าท่านผู้ชมคะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเมื่อกี้ยังตกใจนะท่านผู้ชมว่าเฮ้ยเป็นหุบลงไปอย่างนี้แล้ววัว
อ่า
จะลื่นไหมจะถลายลงไปไหมคือความกังวลแล้วจริงๆเฮียก็เลยไขปัญหาว่าไอ้หายไขคำตอบว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคุณแม่มันเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเฮียพาไปชม
ใช่ นะครับ อันอันดับแรกนะครับ เราต้องคิดอย่างนี้ก่อนนะครับเลี้ยงวัวในแบบของเรา
ค่ะ อ่า
เรามีแบบไหนอ่ะ เขาต้องปรับตัวเข้าหาเรา ไม่ใช่เราปรับตัวไปหาเขา นะครับ
ค่ะ
เพราะถ้าเราปรับตัวไปหาเขา นั่นคือความพยายามมากเกินไป พยายามที่จะเลี้ยงเขามากเกินไป
อือฮึ
มันจะทำให้เลี้ยงวัวแบบ ไม่มีความสุขละ ไม่สนุกละนะครับ
อ่า ค่ะ
ดังนั้นโรงเรือนนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อ ตั้งใจเลยคือหนึ่งนะครับ วัวท้องเพราะตรงนี้อากาศดี
อื
อากาศถ่ายเทได้ดี
ม คือจะจะแยกไปเลยเป็นเป็นอาคารเป็นโรงเรือนของวัวท้อง
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็วัว ฝั่งนู้นจะเป็นอะไรยังไงคะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ
ถ้าเป็น
โซนนี้เป็นวัวท้องทั้งหมดในคอกนี้นะครับ
อ่า
สังเกตดูคอกค่อนข้างกว้างนะครับ
ค่ะ
แต่ผมขังวัวไว้เพียงแค่สามสิบแม่
ค่ะ สามสิบแม่
นะครับสามสิบแม่
ทำไมอะคะเฮีย
นะครับหนึ่งเลยคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเขาเครียดนะครับ
ค่ะ
บางทีความเครียดของเขาเนี่ยมันทำให้เขาแท้งได้
อื
นะครับสองเลยคือถ้าคอกกว้างอย่างน้อยๆคือค่อนข้างโปร่ง
ม
นะครับแอมโมเนียขึ้นน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเนี้ยคุณแหม่มยืนอย่างเงี้ยกลิ่นน้อยมาก
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะครับกลิ่นจะไม่เหมือนกับ ทั่วไปนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งเราต้องเข้าใจนิดนึงครับทิศทางลมสองเลยคือควรมีร่มไม้ให้เขาบ้าง
ค่ะ อื
นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาได้อยู่ในธรรมชาติที่แท้จริงของของของชีวิตเขา
ม ของตัวเขาเองค่ะ
นะครับ วันนี้เราขังเขาแล้วแหละนะครับ แต่จะทำยังไงให้เขาเหมือนรู้สึกว่าเขาไม่ถูกกักขัง ดังนั้น
อืม
หลักสามอนะครับ ผมสตาร์ทหัวข้อไว้เลยสามอในการจัดการฟาร์มของรุ่งเจริญฟาร์มนะครับ
ค่ะ
หนึ่งคือ อาหาร
ค่ะ อาหาร
มีอาหารที่เพียงพอ
ค่ะ
นะครับ อากาศ
อา อากาศ
อากาศที่ถ่ายเทดี
ค่ะ
นะครับ อารมณ์
อา อืม
อ่าเมื่อเขาอารมณ์ดีเหมือนเราเลย
สามอ ค่ะ
อารมณ์ดีเขาก็กินดี
ค่ะ
นอนดี สุขสบายดี
อื
เห็นไหมฮะ ดังนั้นคือหลักสามอของการจัดการ
ม ค่ะ
นะครับ
ตัวนี้เป็นโซนแม่พันธุ์ทั้งหมดเลย
ส่วน พวกพวกนี้ท้องทั้งหมดครับ
อ่ากี่คือท้อง
ท้องทั้งหมด
เรา เราเริ่มท้อง ท้องกี่เดือนแล้วคะ เรา เราถึงกลับมาอยู่จับมาอยู่โซน่นี้อะค่ะ
เอ อ ประมาณสามเดือนขึ้นไปครับสามเดือนขึ้นไปจะจัดอยู่ในชุดนี้นะครับ
อา ค่ะ
แล้วพอใกล้ๆคลอดปุ๊บเราจะถูกผลักไปอีกชุดหนึ่งละเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเมื่อเขาใกล้คลอดเขาจะถูกหมุนออกจากตรงนี้นะครับ
อา
ในตรงนี้ก็จะมีวัวอีกกลุ่มหนึ่งที่ท้องใหม่เข้ามาเติม
อ๋อ คือคำว่าใกล้คลอดนี่ก็คือกี่เดือนคะ
อ่า
เราถึงจะจับ
เอ่อผมจะดึงขึ้นไปก็คือแปดเดือน
แปด เดือน
ตั้งท้องแปดเดือนผมจะต้องดึงขึ้นแล้วนะครับ
อา
ดึงขึ้นไปเพื่อปรับอาหาร
อ๋อ ปรับอาหารด้วย
ต้องปรับอาหารละนะครับ เพราะหลังจากนี้เนี่ยอาหารที่เขากินเข้าไปไปหาลูกแล้ว
อื
นะครับ สิ่งที่เราจัดการทั้งหมดเลยเนี่ย
ม
เราบอกว่าฉันเลี้ยงดี
ค่ะ
ผมเลี้ยงดี เราเลี้ยงดีใช่ไหมครับบางทีการเลี้ยงดีมันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเราต้องเข้าใจเขาก่อนว่าในช่วงเนี้ยเอ่อตั้งแต่ตั้งท้องนะครับ
อา
จนถึงเจ็ดเดือน
ค่ะ
กินไปเลยครับ
อืม เต็มที่เลย
กินไปเลยมีแรงกินกินไปเลย
ค่ะ
นะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าสู่เดือนที่แปดนะครับ
ค่ะ
ปรับเลย แต่ไม่ใช่แบบว่าปรับจนโหดเลยนะ
อ้อ ค่ะ
ปรับ ปรับเช่น อาหารจากเคยกินอยู่เอ่อตัวละสามกิโล
อา
นะครับ เราปรับลดลงเหลือประมาณสักหนึ่งกิโล
อือฮึ
นะครับ เราเพิ่มอาหารพวกไฟเบอร์ให้มากขึ้น ให้กินฟางมากขึ้น
อืม
ให้กินหญ้าสดมากขึ้น
อา ค่ะ
นะครับ แต่คำว่ามากขึ้นไม่ใช่เต็มที่นะครับ ให้มากขึ้นให้เขาอ่ะได้เอ่อรักษา score body หรือคะแนนของร่างกายเขาไว้ให้ดีนะครับเอ่อคุณแหม่มแพนกลับมาตัวนี้นิดหนึ่ง
ค่ะ อาตัวนี้อย่างตัว
อย่างตัวนี้นะครับดราม่านะครับ ตัวนี้เป็นวัวสาวท้องแรก
อา วัวสาวท้องแรก
นะครับวัวสาวท้องแรก ซึ่งอายุครรภ์ตอนนี้อยู่ประมาณสักห้าเดือน
ค่ะ
นะครับ ในห้าเดือนเนี่ยอย่างที่บอกคือเต็มที่เลยนะครับ แต่คำว่าเต็มที่ไม่ใช่อ้วนปริ
อืม
นะครับ ดูแค่ว่า นวลตานะครับมีน้ำมีนวลนะครับ
ค่ะ
พอมีน้ำมีนวลปุ๊บจังหวะที่เขาเอ่อมีลูก
อ๋อ ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยเขาจะยุบเขาจะยุบตัวนะครับ ในจังหวะที่วัวจะคลอดลูกเนี่ยเขาจะยุบตัวเองก่อนนะครับเพื่อบีบตัวเองทุกอย่างสะโพกเขาจะยุบลงนะครับอวัยวะเพศเขาจะใหญ่ขึ้นขยายใหญ่เพื่อเตรียมความพร้อมในการคลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง
อืม
ถ้าเราไปอัดในช่วงปลายมากๆลูกตัวใหญ่จะเจอปัญหาอันดับแรกเลยคือ ลูกวัวผิดท่าก่อน
ค่ะ
นะครับเพราะลูกวัวผิดท่าเพราะอะไรหนึ่งในช่องท้องแม่เขามีอยู่เนี่ยก็แค่นี้แต่ลูกวัวเขาตัวใหญ่เขาไม่สามารถกลับตัวให้สู่ในท่าที่เขาจะควร
ค่ะ
คลอดออกมานะครับนั่นนั่นนั่นคือปัญหาที่เราเจอกันลูกวัวผิดท่าส่วนใหญ่ที่ผมเจอในฟาร์มนะครับหนึ่งคือลูกวัวตัวใหญ่
อืม ค่ะ
นะครับลูกวัวตัวใหญ่สองเลยคือ ที่เจอปัญหาหนักๆเลยใหญ่เกิน
ใหญ่เกิน
ใหญ่เกินบางทีต้องเลือกต้องเลือกที่จะรักษาแม่หรือลูกเอาไว้เลย
โอ้
นะครับเราเคยเจอ
ใหญ่เกินนี่มันมาจากอาหารหรือมาจากอ่าอ่า ตัวที่เป็นตัวพ่อพันธุ์ที่เราเลือกมีส่วนไหมคะตัวนี้คำว่าใหญ่เกิน
คือคืออย่างนี้นะครับการใหญ่เกินอันดับแรกเราต้องฟันธงที่หนึ่งการจัดการเราก่อนเลย
อ่า
นะครับอาหารเนี่ย
ค่ะ
ข้อแรกก่อนเลย
ค่ะ
นะครับสองเลยก็คือเรื่องของการบรีดก็มีส่วนนะครับแต่เราต้องคิดอย่างนี้พ่อพันธุ์ที่เอ่อ
ค่ะ
birth weight มากๆ birth weight ก็คือน้ำหนักแรกคลอดของลูกวัวนะครับมากๆเนี่ย
ค่ะ
ในวัวท้องสาวเนี่ยเราต้องบอกอย่างนี้ก่อนผมจะไม่เล่นกับวัวที่
อืม
ตัวใหญ่ๆ นะครับผมจะดู
อือฮึ
birth weight ที่ไม่เกินสองหรือไม่เกิน สองจุดสาม ผมจะเลือก breed กับวัวพวกนั้น
อ๋อตลาดบัวแม่สาวใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับแม่สาวท้องแรกเนี่ยเพราะว่า
แต่ถ้าเป็นท้องหลังๆมานี่เราก็สามารถเลือกได้ใช่ไหมคะ
ต้องต้องคือสุดท้ายเนี่ยการ breed วัวเราก็ต้องดูแม่พันธุ์เราด้วย นะครับไม่ใช่แม่พันธุ์เราตัวหน่อยนึงไปใส่พ่อตัวเท่าช้างไม่ออกหรอกครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ออกใช่ไหมคะ
เขาเขาไม่มีทางแบบกระโดดออกไปขนาดนั้นได้นะครับดังนั้นการ breed วัวคือการค่อยๆเติมเติมไปเรื่อยๆนะครับอยากใหญ่ยังไงอยากทรงไหนค่อยๆบีบไปครับไม่ต้องรีบ
อืม อ่า อ่า ค่ะ
อ่าทีนี้จากวัวท้องนะครับไปผมพาไปดูต่อนะครับทีนี้คือท้องทั้งหมดนะครับเตรียมคลอดก็จะมีหลายๆตัวที่ เพิ่งผลักขึ้นไปแล้วนะครับจากคอกนี้แหละนะครับผลักไปเตรียมคลอด
ค่ะ อืม แต่ว่าการให้อาหารก็เหมือนเดิมใช่ไหมคะที่นี่อย่างวัวอย่างวัวท้องอย่างเงี้ยการให้อาหารหมายถึงฟางหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ปกติเลยครับ
ปกติเลยใช่ไหมคะ
ให้ปกติเลยไม่มีตัวไหนพิเศษนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือบางคนถามว่า เรา ต้องฉีดยาบำรุงไหม
อ่าใช่ใช่
อ่าคำถามยอดฮิต
เขาถามยอดฮิต
คำถามยอดฮิตเลยว่า
อ่าท้องฉีดยาบำรุงได้ไหมอ่าต้องฉีดไหม
ครับ
ฉีดยาถ่ายพยาธิได้ไหมเออนี่ก็เป็นคำถามที่ที่ยอดฮิตเนาะเฮียเนาะ
ครับ ยอดฮิตเลยฮะ
ค่ะ
แล้วผมก็จะบอกเลยว่า ผมไม่เคยฉีดเลย
ไม่เคยฉีดเลย
ไม่เคยฉีดครับ
ให้เขากินอาหารธรรมดาการจัดการหมายถึงเรื่องวัคซีนอะไรก็ปกติเหมือนเดิมเหมือนทั่ว
อ๋อปกติครับอย่างวัคซีนเนี่ยเราเราต้องดูอย่างนี้ครับว่าถ้าท้องไม่ไม่หนักมากนะครับอย่างพวกแบบถ้าท้องแปดเดือนอย่างเงี้ยผมจะไม่ทำวัคซีน
ค่ะ
นะครับจะทำวัคซีนตอนคลอดเราเราเหลื่อมไป
อ๋อ อื
เหลื่อมออก
ม
นะครับแต่ถ้าท้องประมาณสักสองสามสี่ห้าทำวัคซีนได้ปกติ
ปกติใช่ไหมคะ
ครับส่วนยาบำรุงเนี่ยอย่างที่บอกนะครับสิ่งสำคัญมากกว่าการฉีดคือการกิน
ค่ะ
นะครับให้เขากินไปก่อนกินให้สมบูรณ์เต็มที่เลย
อ่ากินไปก่อน ค่ะ
ไม่ต้องฉีดแล้วครับ
อ่า
คนละส่วนกัน
กินก็คืออาหารหญ้าฟาง
อาหารวิตามินแร่ธาตุ
อ่า
นู่นนี่นั่นนะฮะเกลือเล่นเกลือแร่มีให้เขากินเต็มที่
อ่า ค่ะ
ไม่มีปัญหาแน่นอน
ค่ะ
นะครับ
มาครับคุณผู้ชมคะ
พอจากเมื่อกี้คอก ท้องใช่ไหมครับก็จะมาคอกอนุบาล
ค่ะ อ่าคอกอนุบาล
คอกอนุบาลก็คือ และคลอดใหม่นะครับพวกนี้จะคลอดประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนคอกนี้อยู่ในชุดนี้เลย
ค่ะ
นะครับไม่เกินหนึ่งเดือน
อืม อันนี้ไม่เกินหนึ่งเดือน
ใช่ครับ
คือถ้าสมมุติว่าท้องแปดเดือนเราก็เริ่มขยับมานี่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อยู่ตรงนี้ละ อยู่ตรงนี้ละ
อ่า
นะครับปรับอาหารละ
ค่ะ
นะครับพอปรับอาหารปุ๊บเนี่ย สังเกตคือแม่วัวเนี่ยก็จะไม่อ้วนแบบเมื่อกี้แล้วนะครับเขาจะเริ่มรีนนะครับแต่พอเขาคลอดหมดปุ๊บเนี่ยเต็มที่แล้วครับทีเนี้ยอาหารต้องปรับใหม่อีกแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับจากเคยกิน ในนมตอนตั้งท้องประมาณสามกิโลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ณตอนนี้เราต้องหาเขาเรียกตัวช่วยเพิ่มแล้ว
ค่ะ
ต้องหาอาหารเสริมแล้วนะครับต้องให้กินมากขึ้นแล้ว
อืม อย่างอย่างตัวนี้ที่คลอดออกมา ลูกเขาได้หนึ่งเดือนนี่เราก็ต้องหาอะไรให้เขากินบ้างคะเฮียคะ
ใช่ ใช่ครับต้องเริ่มให้กินแล้วเพราะอะไร คือดูวัวเนี่ยเราอย่ามองแค่อ้วนอย่างเดียวนะ
ค่ะ
มองขนด้วย
อ๋อ ขน
ครับ
ขนก็บ่งบอกถึงสุขภาพของวัวใช่ไหมคะ
แน่นอนเลยครับขนต้องเป็นมันนะครับใส
อ่า
นะครับเวลาลูบเนี่ยน้ำมันต้องติดมือ
อื
อ่านั่นคือบ่งบอกถึงคำว่าวัวสมบูรณ์ถ้าเวลาเราลูบตัววัวเรารู้สึกว่าขนมันสู้มือ
ม ค่ะ ค่ะ
ก็แสดงว่าวัวเราอ่ะจะต้องระบบขบวนการการย่อยหรือการย้ายเอื้องอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นขนเนี่ยจะเป็นตัวบอก
อืม ค่ะ
เช่นบางทีขนมันดูกล้านๆเราต้องนับแล้วทีเนี้ยผมผมก็จะมีเทคนิคนะ ดูว่าวัวกินน้ำยังไงนะครับย้ายเอื้องเนี่ยในหนึ่งคำเอื้องเนี่ยย้ายกี่ครั้งไอ้ที่ปั้นคำขึ้นมาอึ๊บแล้วก็เคี้ยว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 เนี่ยกี่ครั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อวัวที่ขนเป็นมันเนี่ยจะย้ายเอื้องตอนหนึ่งคำเคี้ยวเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ครั้งอันนี้ผมให้แก๊ปกว้างๆเลยนะ
อื
อ่า ยี่สิบถึงสี่สิบ
ม
ครั้ง
สังเกตวัวเราด้วย
สังเกตวัวเราด้วย
ค่ะ
นะครับไม่ใช่แบบว่าเรามีให้กินอย่างเดียวแต่ไม่เคยดูคำเอื้องเลย
อ่าขน การสังเกตวัวของเฮียก็คือหนึ่งก็คือขนของเขา
ครับดูขนเลย
แล้วก็มาการเคี้ยวเอื้อง
ใช่
แล้ว แล้วอะไรอีกไหมคะ
สุดท้ายเลยนะฮะสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเลยเราลืมดูไปได้ยังไง
ค่ะ อ่า
ขี้วัว
อ้าว มีขี้วัวด้วย
อ่า
อ่า สังเกตยังไงคะทางเฮีย
เราเลี้ยงเราเลี้ยงวัวมาทั้งวันใช่ไหมครับเราเหนื่อยมาทั้งวันเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่เราอ่ะดันไม่ดูคำตอบสุดท้ายของเขา ที่ว่าสิ่งที่เขากินไปทั้งวันสิ่งที่เราเหนื่อยมาทั้งวันเนี่ยคำตอบมันอยู่ตรงสุดท้ายเลยคือขี้ของเขา
อืม กินเข้าไป อ๋อ
นะครับ
สังเกตยังไงคะจากวัวสุขภาพดีจะมีขี้ยังไงคะ
นี่เลยครับครูแหม่มผมมีกองให้ดูเลย
อ่า
อ่าครูแหม่มถ่ายกองนี้เลยฮะ
อ่ากล่องนี้นะคะท่านผู้ชมคะ
อ่ากองนี้นะ
นี่นะ
กองเนี้ยบ่งบอกเลยว่าวัวตัวเนี้ยนะครับกินหญ้า กินหญ้าสด
อ๋อ กินหญ้าสด
กินหญ้าสดนะครับกินฟางกินอาหารสีของขี้ก็เป็นตัวบอก
อ่า อื
นะครับตัวเนี้ยสีออกค้ำๆเขียวๆ
ม ค่ะ
ก็แสดงว่ามีหญ้าสดแน่นอน
อ่า กินหญ้าสดแน่นอน
อ่าแต่ถ้าเป็นอาหารกินอาหารกับฟางนะครับขี้จะออกอมเหลือง
อ่ากินอาหารกับฟาง อ๋อเป็นเหลือง
หรือ ดำ
หรือดำไปเลย
หรือดำไปเลย
แล้วแล้วแล้วความเหลวความอะไรนี่มีมีมีผลไหมคะ
มีผลแน่นอนครับอย่างเงี้ยอย่างขี้กองเมื่อกี้เนี่ย หนึ่งเลยก็คือบอกเลยว่าวัวตัวนี้ย้ายเอื้องดีมาก นะครับกินน้ำดีมาก
อืมอย่างตัวเนี้ย ค่ะ
แล้วก็วิตามินดีมากเพราะว่าขี้ไม่มีเมือก อ่าเราเราต้องดูอีกว่าบางทีเราไปเจอเฮ้ย คือสมมุติตื่นเช้ามาเราต้องเดินผ่านคอกใช่ไหมฮะมันจะมีกลิ่นที่วัวจะมีกลิ่นของเขาเป็นเอกลักษณ์แต่ถ้าวันไหนมันผิดผิดผิดปกติเนี่ยมันจะมีกลิ่นคาวขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
น่าแสดงว่าผิดปกติแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับเราต้องหาสาเหตุแล้วว่าเฮ้ยวัวตัวไหนที่ตูดเลอะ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 เนี่ยต้องหาแล้วดังนั้นก็
อ่า
ค่อยว่ากันเรื่องของการใช้ยา
อื
นะครับมันต้องแบ่งเป็นสัดส่วนแล้ว
ม ค่ะ
นะครับสองเลยคือ ในส่วนตรงเนี้ยทำไมเอาลูกวัวไว้ตรงนี้หนึ่งเลยคือ ผมจะเซตทั้งหมด นะครับถ้าเราเอา ลูกวัวตัวนี้หนึ่งตัวตรงนู้นก็มีหนึ่งตัวตรงนู้นก็มีหนึ่งตัวเราจะดูวัวไม่ได้เลย
อ่า ค่ะ
ในหนึ่งวันนะครับแต่ถ้าเราเซตไว้เป็นจุดๆอย่างตรงเนี้ยโอเคแม่วัวตรงนี้ห้าตัวมีลูกห้าตัว
อ่า อ่า อ๋อคือคือคอกนี้มีลูกห้าตัว
นะครับ อ่ะ
เราจะดูแลได้ง่ายขึ้น
ดูแลได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะจัดการได้ง่ายขึ้นเราจะสังเกตได้เลยดูจากลูกวัวว่าคอกเนี้ยได้รับอาหารเพียงพอหรือเปล่าที่จะไปตูดลูกเขาแม่นี้นมดีไม่ดีเราดูได้ทันทีเลยใช่ไหมครับเพราะว่าหนึ่งเลยที่นี่ต้องบอกอย่างนี้ครับลูกวัวผมอิสระ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ปล่อยออกจากคอกได้ทุกคอกนะครับวิ่งเล่นกันตามใจชอบของเขาเลยนะครับเขาก็จะมีสังคมลูกวัวของเขานะครับอีกอันนึงพอเมื่อเขามีสังคมลูกของเขา
ค่ะ อืม
เขาจะติดคน
ค่ะ
เขาจะไม่ใช่เจอคนแล้วก็วิ่งไม่ใช่เขาจะติดคนนะครับดังนั้นมันมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งในการสร้างลักษณะหรือสร้างนิสัยแบบใหม่ๆให้กับลูกวัวด้วย
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะครับทีนี้ อย่างตัวเนี้ยอ่ะเบอร์สี่สิบเอ็ด
ค่ะ อ่าเบอร์สิบเอ็ด
ที่เราเห็นขนสภาพเนี้ยหนึ่งนะครับเราต้องเข้าใจก่อนอายุเขาเยอะแล้ว
อืมเราต้องดูด้วย
นะครับ อายุเขาเยอะแล้ว
ค่ะ
นะครับพออายุเยอะคือคนแก่แล้วผิวพรรณเริ่มแบบ
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับพออายุเขาเยอะ
อ่าค่ะ
เห็นอย่างนี้เราต้องตื่นเต้นไหมเราก็วัดจากอายุใช่ไหมครับเบอร์สี่สิบเอ็ดอายุประมาณสักสิบปีใช่ไหมครับ
ค่ะ โอ้โห อ่ะมีมีมีคนเคยถามมานะเฮียว่าวัวบราหมันเนี่ยเขาจะมีลูกได้มากที่สุดกี่ตัว เออไม่ใช่กี่ตัว
เออ
พูดถึงกี่ปีใช่สูงสูงสุดกี่ปีอ่ะ
อายุสูงสุดได้กี่ปีใช่ไหมครับ อย่างฟาร์มผมณวันนี้สิบห้าปียังให้ลูกอยู่
สิบห้าปียังให้ลูกอยู่หมายถึงก็ยังเป็นปีต่อปี
ครับยังให้ลูก ยังปีต่อปีอยู่ครับ
โอ้โห
ยังปีต่อปีอยู่
คือเรายังถ้าเป็นสุขภาพดีเอ่อเลี้ยงเขาดี เขาก็ยังให้ลูกต่อไปเรื่อยๆ
ทุกปีฮะ
ไม่มีคำว่าสิ้นสุด แล้วแล้วที่นี่มีเอ่อวัวที่มีอายุเยอะที่สุดเราให้ลูกยังให้ลูกอยู่เนี่ยอายุเท่าไหร่คะนี่
ใช่ สิบห้าปี
สิบห้าปีเลย
ใช่ครับยังให้ลูกอยู่
ก่อตั้งฟาร์มสิบเจ็ดปี แต่ตัวนี้ให้สิบห้าปี
ครับ ใช่
โอ้โหสุดยอด
โลโก้แรกของผมเลยคือรอเรือจอจานก่อนเป็นรูปหัวใจ
อ๋อ
อ่า
โอ้โห
คือมันมันจะเป็นแบบเรื่องเล่าเลยฮะเป็น story เลยว่ากว่าจะเป็นรูปหัวใจมันมีเรื่องที่มาที่ไป
โอ้โห
อ่าแต่แบบคือ อย่างตัวสองหกเจ็ดนั่นนะฮะ
ค่ะ
ตัวแดงตัวนั้นน่ะ
สุดยอด
นั่นคือลูกของตัวสิบห้าปี แล้ววันนี้ตั้งท้องแล้ว
อ๋อ ตั้งท้องแล้ว
ใช่
อ๋อ นี่คือแม่เขาอ๋อ
แม่ของวัวตัวนี้เลยอายุสิบห้าปีนะทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ
น้องเขาเป็นตัวเมีย วิ่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งอยู่ข้างนอกนั่นนะฮะแต่รอบนี้แม่เขาผมใส่
ค่ะ อืม
Beefmaster ไว้
อ่า แล้วตัวเขาเอง โหสุดยอดค่ะท่านผู้ชม
ผมก็ใส่ Beefmaster ไว้
อ๋อเสือเป็นประเทศเหมือนกัน
ใช่
อ่า
อ่ะนี่คุณแม่มาดูเนี่ยครับ Beefmaster กับแม่บาร์มัน นอนแดงๆอยู่เนี่ยฮะ
ดูนะคะ
ไปเลย
อีกหนึ่งพันธุกรรมนะคะที่ที่อ่า พี่โยนะคะ พยายามที่จะลองทำแล้วก็ลองทำแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะทำแล้วทำแล้วด้วย
อ่า นี่ครับ
ทำแล้วด้วยนะคะท่านผู้ชมคะนี่นะคะ เป็นลูก
แมนอมองครับตัวนี้
แล้ว
พ่อบีฟมาสเตอร์ที่ชื่อว่าแมนอมอง
อ๋อ แมนามอง
ครับ
แล้วเราก็เป็นกับแม่พันธุ์ตัวนี้
ใช่เลยแม่เบอร์สี่สิบเอ็ดเลย
อันนี้เป็นลูกตัวแรกของเขาที่เป็นลูกบีฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับปีนี้ผมเป็นปีแรกที่ผมเอาบีฟมาสเตอร์ใส่ในบาร์มัน
อืม
นะครับแต่บีฟมาสเตอร์ทำมาแปดปีแล้วครับ
ค่ะแต่นี่เป็นเป็นเป็นรุ่นแรกเหรอคะ
ครับ รุ่นแรกเลยที่เป็นลูกบาร์มันเลย
โอ้โห
ที่เป็นแม่เป็นบาร์มัน
ดูนะคะท่านผู้ชมขาสีสีจัดจ้าน แล้วก็ค่อนข้างจะ โครงสร้างเนาะอะไรหลายอย่าง เดี๋ยวมันจะมีตัวที่โตกว่านี้ใช่ไหมคะเฮีย
มีครับมีแต่จะเป็นพวก
อ่าเดี๋ยวเราไปดู
ซี สอง อะไรพวกนี้ละ
ค่ะ
นะครับ
อันนี้นะคะเป็นการแบ่งโซนในส่วนของเอ่อเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมเป็นวัวท้อง อันนี้ก็จะเป็นมาในตรงโซนนี้ก็จะเป็นในวัวที่เอ่อแม่ลูกเนาะ
ครับแม่ลูก
แม่ลูกเพิ่งคลอดอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็วัวท้องแก่นะคะจะมาไว้ที่นี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันเหรอคะ
โซนนี้ปุ๊บ ตรงนู้นคืออนุบาลหนึ่งเดือนใช่ไหมครับพอเข้ามาตรงข้อกลางเนี่ยคือสองข้อหัวท้ายผมจะมีประตู
ค่ะ
นะครับพอมีประตูปุ๊บโซนเนี้ยพอลูกชุดนู้นโตได้ระดับหนึ่งก็จะมีวัวชุดใหม่ที่เตรียมคลอดจะดันขึ้นมาใช่ไหมครับผมก็จะเอาลูกชุดเนี้ยผลักเข้าตรงกลาง
อ่า ค่ะ ค่ะ อ
อนุบาลให้ได้ประมาณสัก
ืม
สองถึงสามเดือน
อือฮึ
พอสองถึงสามเดือนเริ่มเริ่มแกร่งละ ก็จะกลับไปที่ข้อข้างหลัง
ค่ะ
อ่าก็จะไปเป็นข้อแปลงเพราะอ่าเป็นข้อแปลงปล่อยอ่าอีกอีกอีกสไตล์หนึ่งดังนั้นการเลี้ยงวัวต้องหมุน
อ่า ก็จะเป็นอีกคอกหนึ่งอีกคอกหนึ่ง
ต้องหมุนข้อนะครับจัด
อ่า ค่ะ
จัดกลุ่มให้ได้
ค่ะ
นะครับถ้าเราจัดกลุ่มไม่ได้สิ่งที่เราจะต้องเจอเลยคือคำว่าขาดทุนแฝง
อืม
คำว่าขาดทุนแฝงเพราะอะไรนะครับณตอนนี้ วัวพวกนี้ต้องกิน
ค่ะ
ต้องกินอาหารให้มากที่สุด
อืม
เพื่อให้เขากลับสัตว์หรือให้เขาเลี้ยงลูกเขาได้ แต่เราเอาวัวที่
อืม
เอ่อ ตั้งท้องสักแปดเดือนเอามากินด้วยนั่นนะฮะ อันนั้นเขาไม่ต้องกินแต่เรามาอัด
ค่ะ
ก็ลูกตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ไอตัวควรกินก็ไม่ได้กินไอตัวไม่ควรกินก็ต้องกินเนี่ยคือเกิดการขาดทุนและเราไม่สามารถ
อ่า ค่ะ
balance เรื่องของวัตถุดิบอาหารได้แล้ว
อืม
นั่นนะครับคือขาดทุนแฝงที่บางทีถ้าเราเลี้ยงแล้วเราไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้ เราเราเราจะไม่เข้าใจเลย นะครับดังนั้นต้องคำนวณด้วยแต่คำนวณแต่อย่าไปซีเรียสมันนะว่าโหค่าใช้จ่ายมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอมันอย่าอย่าอย่าไปคิดขนาดนั้นนะครับยิ่งเราเลี้ยงเขาดีเท่าไหร่นะครับวัวเนี่ยเขาคืนเราดีเท่านั้นแหละ
อืม ค่ะ อ่า อื
นะครับนี่คือวัวเลยนะครับ
ม ค่ะ
ก็ถัดต่อมานะครับก็จะมีอีก นะครับวัวที่แบบเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ อีก step หนึ่งละนะครับเป็นเกรดที่ว่าผมคัดลูกวัวจากในกลุ่มพวกนี้แหละ
ค่ะ
ที่จะทำไปเป็นเกรดโชว์นะครับ
ค่ะ อ่าเป็นเกรดโชว์
เกรดโชว์นะครับ เกรดโชว์ก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากแม่ที่เป็นเกรดโชว์เหมือนกัน
อื
นะครับ อย่างพวกนี้คือชุดเกรดโชว์
ม เกรดโชว์นะคะ
นะครับซึ่ง เราเลี้ยงปกติ
เตรียมเตรียมโอ้ย
เราเลี้ยงปกติ
อ่า ค่ะ
เหมือนกันทุกคอกเลย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เกรดโชว์ทีเนี้ยมันจะมาเรื่องของ
เลี้ยงเลี้ยงโอ้ยหน่อย
genetic ละหรือพันธุกรรม
อ่า ค่ะ
อ่า ทีนี้การจัดการพันธุกรรมนะครับ มันสำคัญแล้วทีเนี้ยคือการเขียนแผนของการเดินทางในการ breed
อืม
นะครับ อย่างพวกเกรดโชว์เนี่ย หลาย ๆ ตัวเนี่ย เป็นสายตระกูลเดียวกันนะครับ
ค่ะ
หลาย ๆ ตัวจะเป็นอีกสายตระกูลหนึ่งนะครับ ซึ่งวัวพวกนี้มันถูกเขียนแผนการ breed มาตลอดระยะเวลาการเดินทางในการทำฟาร์มของผมมาตลอดนะครับ
ค่ะ
ข้อแรกคือวัวต้องนมดี
อืม
นะครับ ข้อที่สองเลยคือวัวต้องนิสัยดี
ค่ะ
นะครับ ข้อที่สามเลยคือวัวต้องโตเร็วนะครับ ดังนั้นผมไม่ได้พูดเรื่องสีเลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เรื่องสีหากเรามีแบบนี้แล้วเนี่ย เรื่องสีเรามาเล่นทีหลังต่อนะครับ
อ่า
จัดการเรื่องพันธุกรรมให้เสร็จนะครับ จัดการเรื่องเอ่อสิ่งที่เราต้องเห็นนะจัดการให้เสร็จเลยนะครับ
อืม
ดังนั้นพวกนี้มันคือแผนการ breed ทั้งหมดเลยที่ทำไมการพัฒนาหรือการปรับปรุงสายพันธุ์เนี่ยมันต้องเกิดขึ้น
อืม
นะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้ก็ลูก Beefmaster
ไหนคะหมายถึงตัวลูกเขาใช่ไหมคะ
ข้างหลังฮะกินนมแม่อยู่
อ๋อ
อ่า นั่นก็ลูก Beefmaster เหมือนกัน
นี่ก็ลูกบีฟนะคะท่านผู้ชมคะ
ใช่ตัวนี้ก็ลูกแมนอมองเหมือนกันฮะ
อ่าได้ลูกสีแดง
อ่า แล้วไม่ใช่ว่าเกิดจากแม่โนเนมนะ แม่ตัวนี้เป็นลูกของ เจ ดี เอช Herman
อืม
Manso นะครับ
ที่นี่เป็นคือคือเราเราเรากล้าที่จะเอาวัวบราห์มันพันธุ์แท้ของเรา
ครับ
มาผสมกับบีฟมาสเตอร์พันธุ์แท้เหมือนกัน
ใช่
อ่าเพื่อจะให้เกิดมาเนี่ยค่ะอย่างผลผลิตตัวนี้ก็คือออกมาแล้ว
ใช่ครับ
คือแท้ทั้งคู่แม่
แท้ทั้งคู่
แม่ก็ไม่ใช่ว่าขี้เหร่
ครับ
แม่เป็นพันธุ์แท้ที่ดีแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าเป็นวัวเหมือนกับว่าถ้าเราจะไปใส่พันธุกรรมอื่นอย่างบราห์มันเองเราก็สามารถเลือกได้แต่เฮียเลือกที่จะมาใส่บีฟมาสเตอร์
ครับ ใช่ ครับ
เพื่อจะลองปรับเปลี่ยนสายพันธุ์ดู
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วอย่างนี้เขาเรียกลูกลูกอะไรคะ
Beefmaster แต่ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ เป็นตัวผู้ก็คือ
ค่ะ
Beefmaster เป็นลูกผสม Beefmaster
อ่าเป็นลูกผสม
แต่ถ้าเป็นตัวเมียจะเป็น Beefmaster ซี หนึ่ง
อ่าไปจดทะเบียนเป็น ซี หนึ่ง
ใช่จดทะเบียนได้เป็น ซี หนึ่ง
ค่ะแต่ตัวนี้มันมีแยกเพศนะคะสำหรับตัวนี้
นะครับ Beefmaster ตอนนี้น่าจะเริ่มมีเข้ามาในไทยนะครับ แต่ถ้าพ่อตัวนี้ไม่มีไม่มีไม่มีน้ำเชื้อแยกเพศ
อืมจะใส่เราก็ใส่รวมเพศเอา
อ่าฮะแต่ ใช่ครับ
อืมแล้ว
วัดดวงเอาเลย
วัดดวงเลยใช่ไหมคะ
วัดดวงเอาเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราอะข้อดีทำไมผมผมถึงมาทำ Beefmaster นะครับ
ค่ะ
Beefmaster คนที่ breed Beefmaster อันดับแรกเลยครับ ตาบอดสีก่อนเลย
อืม
นะครับ Beefmaster ไม่สนใจสี
ค่ะ
นี่คือข้อดีของการทำ Beefmaster
ค่ะ
นะครับ เราจะสามารถเพิ่มจำนวนฝูง Beefmaster ได้ง่าย เพราะเราไม่ใส่ใจเรื่องสี
อืม อ่า
นะครับเราใส่ใจเรื่องทรงและโครงสร้าง
เราไปมุ่งเน้นเรื่อง ค่ะ
นะครับ ไอตัวนอนนั่นกับ Beefmaster นะฮะที่เป็นลายเสือๆนั่นนะฮะ
อือฮึ อ่า
นั่นก็ Beefmaster
อ่านั่นก็ Beefmaster นะคะท่านผู้ชม
นะครับ ใช่
อ๋อคือคือตอนนี้ก็คือมีมากแล้วในฟาร์มของเรา
มี
มีประมาณกี่
หลายตัวแล้วครับที่ทำกับบราห์มันณตอนนี้
ค่ะ
ครับไม่ไม่ใช่ว่าแบบว่ามีตัวหนึ่งแล้วก็พูดว่ามันดียังไง ไม่ใช่
อ่า
คือต้องเห็นก่อนว่า ผมได้มาตอนนี้ Beefmaster ที่ผสมกับบราหมันได้มาประมาณสักสิบตัวละ
อ๋อสิบตัวแล้ว
สิบตัวแล้ว แล้วก็กำลังจะคลอดอีกฝูงหนึ่ง
โอ้โหเป็นฝูงเลย
เป็นฝูงเลยครับ
คือเราจะคือตอนนี้คือ RCR เนี่ย อย่างพี่โยเนี่ยมีมีแนวคิดที่จะอยากทำปรับปรับปรับเปลี่ยนอย่างนี้เหรอคะ หรือว่ายังไงมีแนวคิดยังไงกับการทำตรงนี้
เออ คือทำไมถึง อยู่ดีๆโดดมาหา Beefmaster ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อันดับแรกเลยคือมันมันเป็นสิ่งที่จุดประกายผมตอนที่ไปอเมริกานะครับก็คือไปฟาร์ม
อือฮึ
Beefmaster
ค่ะ
นะครับ แล้วเราก็ เขาก็พาเราไปดูวัวเขานี่แหละ
ค่ะ
ขึ้นรถไถไปนะครับ แล้วก็มีสาลี่ลากนะครับแล้วเราก็เขาเอาหญ้าแห้งอะมาวางให้เรา
อือฮึ
เราก็นึกว่าเขาทำที่นั่งให้เรานะครับ เราก็นั่งไปก็มีความสุขกัน แต่อยู่ดีๆพอไปถึงทุ่งทุ่งแบบโล่งๆเลยนะ ไม่มีหญ้าเลยนะ ทุ่งแบบเป็นดินๆเลยเขาก็บอกเขาบีบแตรก่อนอ่ะเขาก็บอกว่าอ่ะพวก
อ่า
you ลุกเอาหญ้าโยน เราก็อ้าวเมื่อกี้ให้เรานั่งมาไม่ใช่เหรอใช่ไหมฮะแล้วอยู่ดีๆเขาให้เราโยนลงไปเลย
ฮะ อ่า อือฮึ
แล้วเขาก็บีบแตรอีกอยู่ดีๆ Beefmaster ตัวเท่าตึกอะฮะมาจากไหนไม่รู้ฝูงเบ้อเร่อเลยนะครับ
อืม
มากินหญ้าที่เราโยนลงไปนี่แหละนะครับ
เออ
พอ นั่นคือสิ่งที่พอเราเห็นปุ๊บเนี่ยมันจุดประกายเราเลยว่า